ยอมใจเลย เป๊ก ง้อธัญญ่าด้วย 2 สิ่งนี้แลกขอคืนดี กลายเป็นประเด็นร้อนแรงอย่างมากเมื่อนักศึกษาสาวทำองค์แม่ ธัญญ่า ธัญญาเรศต้องลงอีกรอบ กับเจ้าของฉายาเมียหลวงลวงสังหาร ที่เจ้าตัวเจอกับนักศึกษาสาวคุกคามถึงลูกสาว น้องลียาจนเธอทนไม่ไหว ต้องจัดการปรึกษาทนาย ซึ่งงานนี้ธัญญ่าก็ได้ออกมาเปิดใจในกรณีข้างต้นไว้บ้างแล้ว พร้อมกับเล่าไว้ว่า ทุกวันนี้เราเปิดว่ามีคนดูแลได้ แต่ขอเพิ่มเงินเดือนนะ ซึ่งเขาก็ให้ ทุกวันนี้เราเปิดว่ามีคนดูแลได้ แต่ขอเพิ่มเงินเดือนนะ ซึ่งเขาก็ให้ ก่อนที่เรารับเรื่องนี้เราเคยจับได้อีกคนหนึ่ง พี่เป๊กก็ตามง้อ เราเลยเรียกเงินขอเท่านี้ เขาก็โอนเข้าบัญชีประมาณ 8 หลัก ถ้าเงินมากพอก็หายโกรธ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ในขณะเดียวกันทางด้านมดดำได้พูดในรายการแฉไว้ว่า ที่ผ่านมาก็เคยเกิดปัญหาเรื่องคนอื่นเข้ามาในครอบครัว ทางด้านพี่เป๊กเคยซื้อรถจากัวร์ง้อธัญญ่ามาตลอด แต่ธัญญ่าก็เอารถไปขายและเก็บเงินส่วนนั้นไว้